สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีดู25สตางค์ปี 2500 บล็อกอักษรบางนะครับขอย้ำว่าบล็อกอักษรบางนะครับในสมัยนั้นปี 2500 นะครับ25สตางค์ได้ถูกสร้างมา2แบบนั่นคือบล็อกอักษรหนาและบล็อกอักษรบางหากเป็นบล็อกอักษรหนาหาง่ายๆนะครับ ราคาจะอยู่ที่เหรียญหนึ่งประมาณ1บาทขายกันแค่3บาทครับแต่หากเป็นบล็อกอักษรบางแล้วนะครับราคานะฮะเหรียญหนึ่งสูงมากนะครับสวยๆก็ถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีดูนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับนะฮะลองศึกษาทำความเข้าใจกันดูนะฮะ25สตางค์ปี 2500 นะครับสมัยก่อนนะผมเคยสอนว่านะให้ดู2กับ5 2กับ5จะห่างกันแต่ปัญหาของคนก็คือว่าใครก็มองว่าของตัวเองห่างกันทั้งนั้นนะฮะ มีมากมายนะครับมาที่ร้านปาหนันครับก็ยืนยันว่าของตัวเองห่างกันผมก็เลยสอนให้ดูวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้ นะฮะดูพอพานนะครับพอพานจะ มีขีดนะฮะ ปลายคทานะครับยืดลงมา ตรงกลางพอพานนะครับนะฮะเกือบโดนตรงหยักๆเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับนะฮะ ไม่ได้ลงตรงท้ายนะครับถ้าเป็นบล็อกอักษรหนาจะลงตรงท้ายครับจะลงตรงท้ายทำให้ดูเหมือนฟอฟันนะครับติดเหมือนฟอฟัน แต่ถ้าตรงกลางนะครับคือบล็อก อักษรบางนะครับอักษรบางนะฮะ นี่ครับดูวิธีดูง่ายๆนะครับและไม่ใช่เหรียญ50สตางค์ด้วยนะครับ50สตางค์ไม่ได้รับนะครับ ไม่ได้รับนะฮะ ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับมีหลายคนแล้วที่มาเสียเวลาที่ร้านปาหนันนะครับผมก็สอนไปบ่อยนะครับบางคนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะฮะโดนเอาเหรียญ25สตางค์ธรรมดานะครับหลอกขายมานะครับนะเพื่อที่จะเอามาขายร้านปาหนันนะฮะมีอยู่ กรณีหนึ่งนะครับมานั่งร้องไห้หน้าร้านนะครับเอาเงินเก็บนะฮะเอาเงินเก็บหวังว่าจะสร้างบ้านให้พ่อแม่นะครับสุดท้ายนะโดนพวกแผงพระมันหลอกเอาเพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยนะครับนะฮะ สภาพนี้ครับถ้ามีผมให้คุณ 3-4 หมื่นได้นะครับส่วนสภาพธรรมดาที่ผ่านการใช้นะครับราคาก็สูงครับถึงหลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะฮะศึกษาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ